เซ็งหลอดหมด
ออนเวอร์
จริงๆนะ
รับสายดีวะ
อ้าว
ไปดูที่คอนโดคุณทิวไหมครับ โดนพี่ทิวที่ส่วนตัวดิ
นายสั่งไว้ไม่ว่าใครก็เข้าไม่ได้ครับ
ใครอ่ะ ยาดม
เคนจิ
ลูกพี่มึงไปมุดหัวอยู่ไหน
เฮียไม่อยู่
เสสันเขาไม่พอใจที่มันไปต่อยลูกเขามันก่อน เสจะเอาเรื่องมัน
ลวนลามพนักงานกูแต่ยังฟ้องพ่อมาหาเรื่องคนอื่นอีกวะ
อืม
กระจอกชิบหาย
ถ้าลูกพี่มึงไม่กล้าเดี๋ยวกูไปเคลียร์ให้เองก็ได้
วันนี้เฮียไม่สะดวก ฝากบอกเสมาหาเรื่องคนอื่นนะ
กูไม่ตลกกับมึงนะ ถ้าไอ้ทุย ไอ้ทิวมันไม่อยู่
ทุย
บอกมันด้วย
อืม
ว่ามันติดหนี้บุญคุณครั้งนี้กูอยู่
โหนี่บุญคุณเลยเหรอ
ไม่มีใครขอมึงช่วยเนี่ย จะนับเป็นบุญคุณได้ไงวะ
สวายอย่างมึง
อ้าว
คนละชั้นอย่างกู จำไว้
มีดไม่คมเลยอะเลือดไม่ออก หรือออก อ๋ออันนี้เพื่อน โอ้ย ไม่ต้องห่วงเพื่อนมึงหรอกปล่อยเพื่อนไปบ้าง อ้าวแล้วพี่ทิวกูหลับไปแล้วเหรอ พื้นที่ส่วนตัวว่ะ กูเขินอะที่เข้าไปพื้นที่ส่วนตัวได้ ขอบคุณเลย
ที่ไหนวะเนี่ย
นั่นสิที่ไหนจ๊ะ
เอ้า ตื่นแล้วเหรอ
โอ้จริต
ผมอยู่ไหนเนี่ยพี่ทิว
เครียด
ห้องพี่เอง
ห้องพี่
อืม
แล้ว ผมอยู่ห้องพี่ได้ไงอ่ะ
เมื่อคืนกายเมามาก กาย กาย
แล้วหลับ
หนักเหมือนกันนะเรา
พี่ทิว
ตื่นมาต้องสั่งสอนซะหน่อย ตอนแรกพี่จะทิ้งกายไว้ที่ร้านแล้ว แต่กลัวกายจะเมาจนพูดมากแล้วโดนคนอื่นเขาหาเรื่องเอา
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ทิว ที่ไม่ทิ้งผมอ่ะ เมื่อวานผม จำอะไรไม่ได้เลยจริงๆน่าจะไปตั้งแต่ แก้วที่สองแล้วอะ
เมาขนาดเนี้ย นานๆกินทีใช่ไหม ยอมรับมาเถอะ
ใช่ครับ ปกติผมกินเหล้าไม่ค่อยเก่งนะพี่
ยังแฮงอยู่ใช่ไหม
ใช่ <laughs> กูตอบแทนน้องเลยอ่ะใช่
งั้น เดี๋ยวพี่ทำเมนูแก้แฮงให้กิน เราอะนะ
โห โคตรน่ากินเลยอ่ะพี่ทิว
กินตอนร้อนๆเลยจะได้หายแฮง
นะครับ โอ้ย คำแรก ผมให้พี่ทิวกินก่อนแล้วกัน ถือว่าเป็นค่าทำ
พี่ก็มี
ป้อน
โอ้นะพี่ เส้นหล่นหมด
อ้อนเวอร์
กินจริงๆนะ
เลิศว่ะ ให้มันได้อย่างงี้
เออ กาย กายชอบปลาวาฬเหรอ
ฮะ
อ่า อ่า ทำไมอ่ะพี่
ก็เมื่อคืนไม่เห็นกายละเมอถึงปลาวาฬหลายรอบ
พี่ทิวพี่ จริงๆวาฬอ่ะไม่ได้เป็นปลานะแต่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และที่ผมละเมอถึงอาจจะไม่ได้เป็นวาฬที่เป็นสัตว์นะ
คน
แต่ว่า เป็นวาฬที่เป็นชื่อคนอ่ะ
อืม
วาฬเชียว งงว่ะ
คือ ผมมีเพื่อนที่มหาลัยคนหนึ่ง ชื่อวาฬ แต่จริงๆแล้วก็ รู้จักตั้งแต่ม.ปลายแล้วอะ
แล้ว
เลยเข้ามหาลัยเดียวกัน
อ่า
ในคณะเดียวกัน
อ่า
สรุปก็คือละเมอถึงเพื่อนที่ชื่อวาฬ เพื่อนสนิท
ผมก็ มีมันเป็นเพื่อนคนเดียวนี่แหละ
แต่ไม่รู้สนิทปะ
คิดมากกว่าเพื่อนสินะ
อุ้ย
อร่อยมากเลยครับพี่ทิว เดี๋ยวผมช่วยล้างชามให้นะครับ
ไม่ต้อง เดี๋ยวพี่จัดการเอง
คิดมากกว่าเพื่อนเขาอกหักแล้วล่ะพี่ทิวเอ้ย
เอาพี่ทิว กางเกงพี่เลอะอะไรอ่ะ รอเดี๋ยวผมช่วยเช็ดให้นะ
ไม่ออกหรอกมั้ง ตื่นเต้นเหลือเกิน ไม่มีอะไรหรอกถ้าหนูคิดว่าไม่มีอะไรมันก็คือไม่มีอะไร <laughs> นางเก่งเชียกู
ขอบคุณนะครับ ที่มาส่ง
จะพูดอะไรไหม
มีอะไรอีกหรือเปล่า
คือ
พี่ทำงานอะไร
ผมอยากจะบอกพี่ทิวว่า พี่ทิวใจดีมากเลยครับ พี่ดูแลผมตั้งแต่เมื่อคืนให้ที่นอน ทำบะหมี่ให้ผมกินอีก
ผมขอเบอร์ได้ไหมครับ
แถมมาส่งผมถึงหอเลยอะ
เรื่องแค่นี้เอง
ผมขอโทษนะครับ ถ้าผมทำอะไรให้พี่ไม่พอใจ ไปล้ำเส้นพี่อะ
ไม่เป็นไร พี่รู้ว่ากายก็ไม่ได้ตั้งใจ
แล้ว งาน meeting ตกลงพี่ไปไหมครับ
ทิวมันหล่อ
ขอคิดดูก่อนแล้วกัน
มันหล่อว่ะมันเท่
งั้น พี่ไปก่อนนะ
จ้า
ครับ
เขาเขิน
เมื่อวานกูเมามากไปหน่อยอะ เลยกลับห้องไม่ไหว ไปนอนห้องเพื่อน
เมา คนที่ชอบกินเหล้าแบบมึงเนี่ยนะเมา แล้วไปนอนบ้านเพื่อนอีกเพื่อนที่ไหนอะ
ที่ไหนก็ได้
มึงไม่รู้จักหรอก
อยู่ดีกูก็หงุดหงิดแล้วเนี่ย
ก็บอกกูมาดิกูจะได้รู้จัก
เพื่อนในเกม
ก็ เพื่อนที่เล่นเกมด้วยกัน มึง โอเคเปล่า
ไม่โอเคเว้ย
ไม่โอเคเรื่อง
มึงรู้ปะ
กาย
ว่าเมื่อคืนอะกูออกไปตามหามึงทั้งคืนเลยนะ กลัวว่ามึงจะเป็นอะไรอะ แค่เจอกันในเกม แล้วไปเมาไปนอนบ้านเขามึงรู้จักเขาเหรอวะไว้ใจเขาได้แล้วเหรอไงยิ่งเป็นคนที่กูไม่รู้จักอีกมึงเห็นข่าวไหมลูกโคมโคมหล่อไปชิงทรัพย์หล่อไปฆ่าเยอะแยะมึงจะไว้ใจใครง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย
ก็กูโตแล้วอะ กูดูแลตัวเองได้มึงไม่จำเป็นต้องรู้จักเพื่อนกูทุกคนหรอกวาน
คือ
กูก็มีโลกของกูเหมือนกัน
โลกที่อยู่คนเดียว ใช่ซึ่งเพื่อนคนนี้อันตรายสุดๆ
พี่ทิวใจดีมากเลยครับ
กาย
ใช่ใจดีมาก
พี่ดูแลผมตั้งแต่เมื่อคืน ให้ที่นอนโหพี่ทิว โคตรน่ากินเลยอะทำบะหมี่ให้ผมกินอีกคำแรกผมให้พี่ทิวกินก่อนแล้วกัน
ทำกับข้าวให้กินด้วย
กินเลย
เดี๋ยวพี่ทิว
แล้วใครขับรถมาให้ นี่ยังขับรถมาเองอยู่เลย กวนอูนะมึง ใครอะ อ๋อ
คุณไพบูลย์ไม่เอามึงไว้แน่ คนที่มึงไปฟาดไว้วันก่อนนะ เขาเป็นลูกเสสัน เมื่อคืน มึงเสือกหายหัวไปทั้งคืน กูต้องเป็นคนไปรับเคราะห์ขอโทษเขาแทนมึง รู้ไว้ใส่ทิว
ไม่ใช่หน้าที่มึง มึงเสือกเสนอหน้าไปทำไม
สัตว์
ใจเย็นๆมีอะไรก็คุยกันดีๆก็ได้ รู้หรือเปล่า ว่าเขาเป็นลูกเต้าเหล่าใคร
ทราบครับ
รู้แล้วยังทำอีกเหรอทิว
เรื่องที่เกิดขึ้นในห้องคาราโอเกะ คือพวกมันลวนลามพนักงานของเรา ผมแค่ตักเตือน ผมมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดของทางร้าน
อือฮึ
ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น คือพวกมันไม่ยอมจบ และเป็นฝ่ายที่เริ่มทำร้ายผมก่อน ผมจำเป็นต้องตอบโต้ ผมขอยืนยันว่าสิ่งที่ผมพูดคือความจริง
มึงตอบโต้หรือมึงทำเกินกว่าเหตุฮะ เพราะมึงทำอะไรโง่ๆไงคนที่ซวยรับเคราะห์โดนกระทืบมันก็คือกู กูเองที่เจ็บกูเองที่โดนแทนมึงมึงไม่มีความรับผิดชอบเหี้ยอะไรเลยทิว
อ๋อ
กูพูดดีๆมึงไม่ฟังว่ะ มึงเสือกนะไปทำแทนให้ทิวมันทำไม กูสั่งเหรอ
โทษครับ
ทิว ไปขอโทษเสสันซะ เดี๋ยวป๋าจะโทรไปบอกให้ ก่อนที่ทิวจะเข้าไป
ครับป๋า
มีลูกสองคนเหรอ เลิศเลิศไม่ไหว
อย่าบอกไม่สบายกันขนาดนี้วะ
ใครอ่ะ
เฮ้ยกาย มานานยังวะ
ก็เข้าใจแหละผูกใจเจ็บ
ไม่นาน
แล้วมึงจะเดินไปไหนอะห้องกูอยู่นี่นะ
อ๋อ เออ กูเดินมาทำไมตรงนี้วะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูทิ้งขยะแป๊บนึงนะ รอแป๊บ มามามาเข้าห้อง มาดิ
เจ็บปวดอ่ะ เจ็บปวดแทนลูก อ่า
เป็นไง
เนี่ย อ้าว สวัสดีกาย
สวัสดี
กูเป็นอากาศอีกอะ
เออ
<laughs> อีกแล้ว
มีอะไรให้เราช่วยเปล่า
ไม่เป็นไรกายไปนั่งเลยเดี๋ยวให้วานช่วยคนเดียวก็พอแล้ว วาน
หืม
ดูเล็บโซซี่
โห
โอ้สวยอ่ะ
เจ็บไหมอ่ะ อืม เจ็บไหมเนี่ย
ไม่ต้องมีกูอยู่ก็ได้มั้ง
งั้นเดี๋ยวล้างเสร็จแล้วเราตัดเล็บให้นะ
น่ารักที่สุด
Sad and so sad
ระวังหันระวังระวังนะ
อืมตาได้
พี่ทิวเหรอ ไปหาพี่ทิวเลยลูก เคยเจอมาแล้วเหรอสวยไหมสวยอะไรล่ะ <laughs> หล่อสิคะพี่ มึงไปชวนเองไป แม่งทุกแทบจะอยู่ในโลกส่วนตัวสุดๆแล้ว พี่เพิ่งเสร็จธุระ
เป็นไงบ้างเฮียเรียบร้อยดีไหมครับ
เรียบร้อยดี
เสก็ไม่ว่าเลยเหรอเฮีย
ไม่ว่า
เฮ้ย ปกติเสก็น่ากลัวมากนะเฮีย เฮียรอดมาได้ไงเนี่ย
นี่มึงจะให้กูเป็นให้ได้เลยสินะ
ไม่ใช่อย่างนั้นเฮีย ผมก็กลัวว่าเฮียจะเป็นอะไรไปไงแต่เฮียไม่เป็นไรก็ดีแล้วครับ
น่าจะมีการลอบทำร้ายป่ะ
พี่ทิว
โทษทีเมื่อกี้พี่จะมีอะไรอีกเปล่า
เฮียใช้กาเกาด้วยเหรอเฮีย
อืม
พรุ่งนี้พี่บอกเขา ก่อนพี่คิด ว่าตกลง เจอกันนะเพราะพี่ อ้าวเขินอะพูดเองเองนะเรา เขินอยากเจอผมนะเจอหาอะไร
ยิ้มไรวะ
แล้วนี่มึงคุยกับใครวะ
เพื่อนในเกม
พร้อมกินแล้วจ้า
ก็พี่ทิวมันหล่อเนาะ ใครทำไงได้
เดี๋ยวกูไปล้างมือก่อนนะ
เข้ารหัสวะ เอ๊ะ
วาน ซอสมันหมดพอดีเลยอ่ะนามิไปซื้อก่อนนะ
อย่าทำนะ อย่า เจอกันพรุ่งนี้อืม ฝันดีครับเออฝันดี แล้วไม่ใช่พี่ทิวแม่งแต่งมาหล่อเกินนะ ไม่เหมาะหมูกระทะ หรือมาผิดร้าน
ลูกค้าคะ ไม่แล้วนะคะ
ผมรอเพื่อนอยู่ครับ แป๊บนึงครับ
เอ้ามาแล้วโอ้ เขาไปจัดการงานวะ
เขาบอกว่า ใกล้ถึงแล้วครับ
แค่เนี้ย
ครับ
ผิดร้านปะ ไม่รู้
เดี๋ยวพวกเรากินก่อนแล้วกันเนาะไม่รู้
โอ้ยยังจัดเสื้ออีกว่าคุณเข้าไปเลยเข้าไปเลย
พี่ทิว
กาย โทษทีมาช้าเลย
ไม่เป็นไรเลยพี่ เขาก็เพิ่งมาถึงกัน ไป เดี๋ยวผมพาไปที่โต๊ะ
มีคนสะกดรอย
จังเลย ทุกคนครับ นี่ พี่ยูรินะ โย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
หรือว่า พี่ทิวเอง
อืม
สวัสดีครับ
อ้าวน่ารัก
พี่ทิว นี่พี่โต๊ะด็อกเตอร์สเตน ส่วนนั่น เจ๊ไผ่พีเอ็นซอมเนีย เจ้าหนุ่มมัฟฟินยายตัวตึง
พี่ทิวมานั่งข้างหนูก็ได้นะครับ
อ่อยสุดๆไปเลย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ทิวนั่งข้างผมก็ได้ครับ
อ่ะ ตลก
เดี๋ยวพี่ทิวนั่งเก้าอี้ตัวนี้ก็ได้นะ
พี่ทิวยังไม่มีจานหรอครับ เดี๋ยวมาฟินจัดการให้ เนาะขอจานช้อนที่เก็บอีกชุดหนึ่งให้พี่สุดหล่อทางนี้เลยค่ะ
มัฟฟินหนูคายลิ้นก่อนพูดไหมลูก
<laughs>
แย่จัง
หนูคายลิ้นก่อนพูดไหมลูก
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ของฝาก
ของหนูเหรอ ขอบคุณนะคะ
ไม่ใช่ <laughs> ของกาย
ของกาย
ของผม
โอ้ยดูพิเศษขึ้นมาทันทีเลย
เห็นบอกว่าอยากกิน
โต๊ะแม่งหวานเกิน
ฮะ ผมไปบอกพี่ตอนไหน
ตอนเมาไง
ก็ยังจำได้นะ
ไปเมามาด้วยเหรอเนี่ยกายไม่เบาเลยนะ
ไม่เบาจ้าเขาอ่อยเล่น
งั้นดีเลย กรึบซะหน่อยไหมกรึบซะหน่อยไหมจะได้ไม่เขินกัน น้องเบียร์5 แก้ว ชน
กาย
กะเพราหน่อยเดี๋ยวก็ร่วงแบบวันนั้นอีก
ไม่นะพี่ นั้นผมพลาดจริง
เอาวันนี้ก็พลาดอ่ะ <laughs> วันนี้มึงก็พลาดค่ะกาย นั่นไง ไหวไหมนะ
นี่เมาปะเนี่ย
ไม่เมา เดี๋ยวเดินให้ดู
โอ้โหมึงเดินในที่สุ่มเสี่ยงด้วย โครม
เอ้ ไม่หล่อน ไม่หล่อน
ล้ม ว้าว แม่งเจอรอบสองก็ยังเมา
ไปล้างหน้าไหมจะได้ดีขึ้น
หยุดกินเหล้าเถอะ <laughs> กูขอร้องกูไหว้ละ เหมือนเด็กเลยอะชอบจัง
ดีขึ้นยัง ดีขึ้นแล้วพี่ ขอบคุณพี่มากเลยนะครับ แต่ผมว่า ผมกลับก่อนดีกว่า อยู่ต่อไม่ไหวแล้ว
ไป เดี๋ยวพี่ไปส่ง
ผมขอโทษนะครับทุกคน ผมไม่ไหวแล้ว ผมอยู่ต่อผมอ้วกแน่ ไหวครับพี่ ถ้าพี่ไม่เชื่อเดี๋ยวผม ยืนตรงให้ดูนะ
ไม่เชื่ออะไรเลย อ่ะยืนตรง
อืม
ไงล่ะ ไหวไม่ใช่หรอ
กาย ทำไมกายถึงเมาขนาดนี้
เป็นอะไรอ่ะ กินเหล้าไง
นี่พี่มอมเหล้าเพื่อนผมเหรอ
โอ้ย มันแดกเอง เป็นพยานได้เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราดูพี่นักเลงที่รัก EP 2จบไปแล้ว พูดได้คำเดียวคือกายก็คือแบบ ผมเดินไหวครับพี่ตบตลอดจ้าแล้วก็ไม่ว่าใดๆก็น่ารักอยู่คู่นี้แบบถึงกายจะไม่รู้ว่าพี่ทิวจะเป็นพี่นักเลงหรืออะไรอะไรเงี้ยในมิติของความน่ารักก็คือน่ารัก ฉันเข้าใจอีตัวละครที่มันเป็นวาฬที่มันเป็นห่วงเพื่อนนะ ฉันรู้ว่ามันไม่ได้ถึงไปทางแบบ จะรักหรอกแต่มันหมายถึงแบบเป็นห่วงเพื่อนอะไรเงี้ยแต่คือแบบอีคนดูก็หงุดหงิดคืออยากให้กายแบบมีแฟนจบๆไปเลยก็คือพวกมึงแยกแยะกันไปมีแฟนเถอะเพื่อนก็เป็นเพื่อนแฟนเอาก่อนอะไรเงี้ยหรือแบบใดๆอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเข้าใจที่เขาแบบอีกตอนสุดท้ายแต่ก็หงุดหงิดอะคือแบบมาโวยทีหลังว่าแบบว่าพี่มอมเหล้าเพื่อนผมหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงก็คือเพื่อนมึงแดกเองจ้าหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าฟังความเป็นจริงที่เพื่อนมันเป็นห่วงว่าแบบ คือถ้าพี่ทิวมันน่ากลัวกว่านี้มันไม่ใช่คนดีเหมือนที่ทุกพวกเราเห็นนะมันก็เป็นข่าวได้ที่น่ากลัวมันอาจจะแบบโดนไปฆ่าหรือโดนปล้นทรัพย์อะไรต่างๆนานาเนาะอันนี้เข้าใจความเป็นห่วงแต่สำหรับคนดูที่รู้ว่ายังไงเขาก็ต้องดีกันละกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ก็อยากได้อะอยากให้เขาคู่กันเนาะเพราะเหมือนพี่ทิวก็อยู่ในมุมมองความมืดเหลือเกินที่มันมีความที่เขาเป็นนักเลงอะแล้วกว่าเขาจะแบบมาเจอน้องคนที่เขารักแต่เราก็รู้ว่าสุดท้ายอนาคตมันคงเป็นอันตรายแหละเพราะว่าพี่ทิวทำงานที่แบบมันไม่ได้ขาวสะอาดมากนักที่เหมาะสมที่คนที่ตัวเองรักอะมันน่าจะอยู่รอดในวงการเนี้ยมันก็ยากอยู่ก็แต่ว่าความสวยงามของ EP เนี้ยมันเยอะแล้วมันก็ดีแบบไม่ว่าจะพี่ทิวทำกับข้าวให้กาย ดูแลไปส่งที่บ้านกายชมพี่ทิวว่าพี่ทิวใจดีจังเลยต่างๆนานาจนกูแบบอยากจะมองบนว่าแบบลูกสาวกูก็ดีนะ <laughs> กูแบบ คือแต่เรามันมีความขัดใจในความที่ไอ้เพื่อนเป็นห่วงอ่ะเพราะเราแค่รู้สึกว่า คือกายอ่ะมันก็อยู่ตัวคนเดียวมาประมาณนึงแล้วเวลามึงมีแฟนอ่ะเวลาที่มึงหายไปที่อยู่กับกายอ่ะมันก็หายไปด้วย ปล่อยให้กายไปมีอะไรบางอย่างที่ถ้าสมมติว่ามันอาจจะไม่คิดกับพี่ทิวเป็นแฟนแต่ว่าให้ไปมีเพื่อนหรือมีวงของเพื่อนใหม่ๆอ่ะเช่นเพื่อนในเกมอะไรเงี้ยมันก็ดีนะมันเพื่อนมึงจะได้ไม่เหงาด้วยไงแต่ก็แบบ คือด้วยบทสนทนามันน้อยด้วยระหว่างวานกับกายอ่ะที่มันไม่บอกว่าเพื่อนจริงๆมันก็มีเยอะนะหมายถึงในเกมมันไม่ใช่แค่พี่ทิวคนเดียวแล้วก็แบบมากินกันที่นี่ก็กินกันหลายคนอะไรเงี้ยบทสนทนาพอมันสั้นแล้วพอมันแบบใดๆแล้วแบบเหมือนวานแม่งก็เห็นจะสนิทกันแค่นี้อะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะขึ้นง่ายหน่อยแต่กูก็แบบมึงก็มีความรักที่มันไปกุ๊กกิ๊กกับแฟนมึงก็ปล่อยให้กายมันได้ไปเรียนรู้ชีวิตเถอะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะผิดพลาดได้แล้วก็เรียนรู้กันต่อไปผิดพลาดได้ก็มนุษย์มันผิดพลาดได้อยู่แล้วเนาะใช่ก็ประมาณนี้ก็สำหรับใครนะคะที่ดูพี่นักเลงที่รักนะคะแบบขาดๆตอนๆเนาะก็ไปดู คลิปเต็มได้ที่ iQIYI จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจมันชิวมีอะไรคอมเมนต์ใต้ล่างแล้วสวัสดีมันชิวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย